สวัสดีครับ FujiFujisaki ครับ เพื่อนๆ มีคนบอกนะว่าฉันโชคดีฉันโชคไม่ดีคนนี้โชคดีคนนี้โชคไม่ดีคนนี้มีผลลัพธ์ดีคนนี้มีผลลัพธ์ที่ไม่ดีมันต่างกันตรงไหนมันต่างกันตรงไหนไหมฮะมันต่างเพื่อนๆลองจินตนาการนะครับว่าเคยได้ยินคำว่า power spot ไหมคำว่า power spot power แปลว่าพลัง spot ก็คือสถานที่มีพลังเช่นเราไปในป่าในเขาเราไปในที่ที่มัน อบอุ่นแล้วก็มีความผ่อนคลายได้สูดออกซิเจนเยอะๆเนี่ยเราจะรู้สึกสบายใช่ไหมคุณรู้ไหมครับว่าไม่ใช่สถานที่อย่างเดียวนะมันเกี่ยวกับคนด้วยคนแบบไหนที่เราได้เจอนะฮะแล้วคนคนนั้นนะฮะมีความสุขเนี่ยสมมุติว่าเราอยู่กับคนคนหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นเพื่อนของเรานะคนคนนั้นน่ะจะให้พลังงานกับเราอย่างไงเช่นนะฮะถ้าเราอยู่ด้วยเรารู้สึกมีความสุขเราอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะให้ความรู้เราหรือเปล่าเราอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะให้เราเติบโตเรียนรู้อะไรได้หรือเปล่าเราอยู่ด้วยเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ละอย่างเนี่ยบางคนถ้าเราอยู่ด้วยนะเขาให้ความรู้เราเขาให้รายได้กับเราเขาให้เติบโตกับเรานั่นแหละคือ power spot คนที่มี power spot แต่ในทางกลับกันครับในทางกลับกันคนที่นะฮะดึง power spot เราตกลงไปนะหมายถึงอะไรครับอยู่ด้วยชวนไปกินข้าวไปเที่ยวเผาผลาญเงินชวนเราไปไหนอีกคือทำให้เราเผาผลาญเงินเงินหายอยู่แล้วเราเครียดอยู่แล้วอารมณ์เสียอยู่แล้วเซ็งนั่นแหละคือคนที่ดึงดูดเราจะมีการวัดระดับอยู่5ระดับนะฮะ1 2 3 4 5มีอยู่5ระดับแบบนี้นะฮะคุณลองคิดดูว่าเพื่อนเราเนี่ยเราคบกับเพื่อนเราอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้นะครับเมื่อเราคบกับเพื่อนเราคนรอบข้างเราเนี่ยเราไม่เคยตีค่าตีคะแนนนะครับลองคิดดูว่าคนไหนที่อยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขสุขอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพ <coughs> ราะในที่นี้ความสุขในที่นี้คือทำให้เราเติบโตได้หรือเปล่านะสุขอย่างเดียวแต่ไม่ได้ทำให้เราเติบโตอันนี้ไม่ใช่ power spot นะครับให้เราเติบโตมีรายได้นะมีไอเดียมีอารมณ์ที่ดีนั่นแหละ power spot บางทีสมมติเราอยู่กับแท็กซี่ใช่ไหมฮะอยู่แท็กซี่แล้วเนี่ยแท็กซี่นี่อารมณ์เสียโวยวายเวลาเราขับรถตัดหน้าเราจะหงุดหงิดตามนั่นแหละคือคนที่แบบว่าจะดึงดูดเราให้เราตกไปนะฮะทำให้เราโชคไม่ดีจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าวงล้อ6ด้านวงล้อ6ด้านก็คือมีอะไรบ้างครับทางด้านอารมณ์แล้วก็เกี่ยวกับรายได้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรความแข็งแรงนะสุขภาพแล้วก็พันธกิจนะครับมี6อันจริงๆเราต้องมาใส่คะแนนแต่ผมไม่มีเวลาเล่านะครับคะแนนที่เราใส่เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นวงล้อ6ด้านแล้วสมมุติว่าถ้าบางคนเนี่ยมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงเรามีเงินใช่ไหมฮะมันก็จะมีคะแนนที่น้อยบางคนครับมีร่างกายที่แข็งแรงบางทีไม่มีเงินแต่ว่าร่างกายไม่แข็งแรงก็ไม่ได้แล้วมีอะไรครับเพื่อนก็เหมือนกันความสัมพันธ์ของเพื่อนบางทีถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีแต่เราไม่มีเงินก็คือวงล้อเนี่ยมันจะล้อเป็นวงล้อที่เบี้ยวเมื่อเป็นวงล้อที่เบี้ยวเนี่ยเวลาเราหมุนเนี่ยชีวิตวงล้อเนี่ยถ้ามันกลมเท่าไหร่เนี่ยมันจะไหลไปได้ดีเหมือนกับเราอยู่ในขับรถเนี่ยถ้าวงล้อรถเนี่ยมันกลมเนี่ยมันจะไหลไปได้ดีเพราะฉะนั้นคนสำเร็จเนี่ยจะมีวงล้อที่กลมแล้วก็ไหลไปได้ดีถ้าคุณลองทำดูคุณจะรู้ว่าคุณขาดอะไรคุณไม่พออะไรตรงไหนดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเสร็จแล้วเนี่ย มีคนมาถามผมอีกครับว่า power spot ตรงนี้นะฮะขาดอะไรตรงไหนขาดอะไรตรงไหนก็คือถ้าเราต้องการมีวงล้อให้ครบ6ด้านเนี่ยทำยังไงคำตอบก็คือคุณต้องมีพันธกิจเอางงไหมวงล้อ6ด้านก็คือทางด้านร่างกายอารมณ์นะครับเพื่อนความสัมพันธ์เงิน6ด้านเนี่ยถ้าจะมีให้ครบเนี่ยจะต้องมีพันธกิจเพื่อนๆงงไหมครับไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับคำว่าพันธกิจคือเรามีเป้าหมายที่จะต้องทำเพื่อชีวิตเรายังไงถ้าเรามีเป้าหมายครบเนี่ยเราจะมีร่างกายแข็งแรงเราจะมีเงินเราจะมีสุขภาพที่ดีและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเรามีพันธกิจว่าเราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ถ้าเราจะทำให้สำเร็จให้ได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับทำให้เกิดอะไรขึ้นครับทำให้เราเนี่ยอยากจะมีร่างกายแข็งแรงมีรายได้ที่ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อที่จะทำให้ภารกิจเราเนี่ยไปได้สมบูรณ์ไปสมบูรณ์แบบดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากและเพื่อนๆเจอพันธกิจหรือยังครับดังนั้นครับถ้าเราเจอพันธกิจเนี่ยเราจะมี power spot แล้วก็จะช่วยคนได้เยอะเลยครับแล้วก็มีอันนะครับความต้องการของคน6อย่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเจาะลึกเข้าไปมากกว่านั้นครับจะมีความต้องการของคน6อย่างซึ่งความต้องการของคน6อย่างเนี่ยมันทำให้เรานะฮะเลิกไม่ได้สมมุติว่าเพื่อนๆเลิกช็อกโกแลตไม่ได้เลิกของหวานไม่ได้เลิกบุหรี่ไม่ได้พวกนี้มันจะอยู่ใน need 6อย่างถ้าคุณมี need เกิน1คนจะชอบคุณถ้าคุณมี need เกิน2อย่างคนจะเริ่มรักคุณถ้าคุณมี need เกิน3อย่างคนจะติดคุณแต่คุณรู้ไหมว่าไอ้ need ที่ว่าที่เราอยากได้กับ need ของเพื่อนเราหรือคนรอบข้างที่อยากได้มันคืออะไรถ้าเราทำได้คุณจะสามารถบังคับหรือคุณจะเปลี่ยนแปลงคนตัวเองได้ด้วยและเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆได้ด้วยเพราะคุณรู้ว่าจิตใต้สำนึกเขาต้องการอะไรครับแล้วมีเวลาผมจะมาเล่าใหม่นะครับแล้วเจอกันครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ